กับอาจารย์ก๊อฟท้ายซอยนะครับ ดูครับเนี่ยอาจารย์นี่เขาช่ำชองมากนะครับเขาเรียนมานี่ อาจารย์ก็จริงๆครับนี่สักสดเลยครับน้ำมันมะกงมะกอกต้องใช้นะครับ นี่หมึกปากกานะครับ อาจารย์ท่องคาถาด้วยดิอาจารย์เดี๋ยวไม่เหนียวท่องคาถาด้วย
ดูสาวทางประเทศว่าจะไปวัดกัน
มีคาถาด้วยนะครับ โอ้ยอย่าแทงแรงที่มันเจ็บอ่ะ
เฮ้ย
อ๋ออาจารย์จัดไปอาจารย์จัดไป นี่อาจารย์ผมนะ สำนักสักยันต์ชื่อดังนะครับ
สำนักซอยท้ายซอย
สำนักก๊อฟท้ายซอยนะครับเนี่ย
ไม่ครับมันคือซอยครับ
สักไป อาจารย์จัดเลยนะอาจารย์ ลงคาถาอาคมเด็ดๆเลยเอาแบบฟันไม่เข้านะครับ นี่แค่ เพิ่งแทงไปนะครับฟันไม่เข้าครับ ทุกคนดูเด็ คือผมฟันไม่เข้าอ่ะ เหนียวไหมล่ะ จานก็ฟันไม่เข้าเหมือนกัน จานก็ฟันไม่เข้าเหมือนกันเนี่ยดูดิ ทั้งคนสักทั้งคน พูดไปแล้วขำไป คือแบบ แค่เริ่มสักนะครับอักขระไม่กี่ตัวครับฟันไม่เข้าทั้งสองนะดูดิ หรือเถียงว่าล่ะ ดูจานผมในฟันไม่เข้าผมก็ฟันไม่เข้าเหมือนกันเนี่ย น้ำตาไหลขำ
ดึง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  ดึงดึง
น้ำตาไหลเลย ขำนั่นไม่ใช่อะไร
ลงคาถาด้วยลงคาถา
จานท่องคาถาด้วยดิจาน ท่องคาถาด้วยเดี๋ยวไม่ขัง จานท่องคาถาด้วย
ไม่เอาเดี๋ยวของเข้าตัวตัว
เดี๋ยวของเข้าตัวได้จานบอกเดี๋ยวของเข้าตัว
ชิโช
ไม่ต้องชิชงชิชูหรอกผมดูจาน
ไม่เอาต้องชิโช
ดูจานเนี่ย จานเปลืองจังทิชชู่เลย
อย่าคิดเยอะ
จะทิ่มตาผมนั่นดิจาน
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เช็ดทำไมล่ะจาน
ว้าย
โอ้ย ดูเข็มสักเขานะครับ เข็มสักนี่ได้มาจากเขาวงกตไหนครับเนี่ย
ทำเองครับ
ดูไปนะครับสาระไม่มีหรอกครับคลิปจ้องผมอะ จานเสร็จช้าจังปากกาวาดเอาดีกว่ามั้ง
ไม่
โอ้โหจาน วาดเอาเลยจาน เอาเรามารอดูตอนเสร็จกันนะครับผม กด ของช่างเอ้ยไม่ใช่ช่างเลยนี่จาน ผมจาน ลงคาถาด้วยที่สักเสร็จแล้วลงคาถาด้วย
นอนกันนอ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 น
คือแบบ เมื่อกี้เกือบมาเลยเนี่ยเมื่อกี้เกือบมาเลยเนี่ยองค์ลงเลยนะจริงๆสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากครับคลิปเด่นเป็นสาระเหมือนเดิมนะครับใช่ไหมอาจารย์
เช้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีอะไรที่ไม่มีสาระมาให้ดูใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ